เรื่องต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ ภาพ concept art ของตัวละคร Warframe ลำดับที่ 54 นะตัวใหม่ล่าสุดเลยถัดจากตัวละคร คูโลโวนะครับซึ่งตัวละครดังกล่าวนั้นก็มีชื่อว่า ถ้าลุงอ่านไม่ผิดนะ Dagath นะถ้าออกแบบสำเนียงเลย Dagath นะแต่ลุงจะขอออกเสียงว่า Dagath แล้วกันง่ายๆเพราะว่าออกเสียงแบบคนไทยมันง่ายกว่าไงออก Dagath อย่างเงี้ยมันพูดตลอดไป Dagath Dagath อะ Dagath โอเค Dagath จะ หน้าตาเป็นยังไงและมี concept เป็นอะไรนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เลยนะ concept art แรกที่มันออกมาให้เราดูนะฮะเป็นตัวละครหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็ยืนถือขวานอยู่นะฮะถ้าไม่บอกว่ามันเป็น concept อะไรแรกๆเลยลุงจะคิดว่ามันคือ คนตัดไม้อะ Huntsman อะคนตัดไม้ชัดๆอะแบบเชี่ยมันใช่เลยคนตัดไม้แน่นอน 100% นะ คือถ้าเกิดเอาอย่างเงี้ยมาขายลุงก็ซื้อไหมลุงก็จะบอกว่ายังก่อนแล้วกันนะผมว่ามันดูเป็น Warframe ที่แบบ ดูแบบไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะแต่พอปั้นออกมาแล้วนะครับผลปรากฏออกว่าเป็นดังนี้ฮะ นี่คือ Dagath ที่ปั้นเสร็จแล้วนะครับก็ ยังคงใช้หัว concept เดียวกันนะแต่ว่ามีแสงเรืองๆออกมานะส่วนตัวก็ทำออกมาเป็นทรงนี้นะแล้วก็สังเกตดูว่ามีเหมือนเป็นเต้าออกมาเป็น boob นะฮะ ลุงคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครผู้หญิงไม่ใช่คิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงเพราะลุงจำได้ว่า DE Rebecca หรือเมแกนเนี่ยเรียกว่า she นะ she เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเป็นตัวผู้หญิงนะแล้วก็ ข้างๆเนี่ยเหมือนจะเป็นหัวกะโหลกของ หมา หรือม้ามันหน้ามันยาวๆมันดูไม่ออกแต่น่าจะเป็นม้าแหละติดอยู่ข้างๆด้วยนะครับผม สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับถ้าลุงฟังมาไม่ผิดนะคอนเซปต์ในการออกแบบของตัวละครตัวนี้มาจากธีมฮาโลวีนบวกกับ ลุงจำชื่อเรื่องภาษาอังกฤษไม่ได้อะแต่ว่ามันคือชายไร้หัว ที่ถือขวานแล้วก็ขี่ม้ามันมีหนังเรื่องนึงสมัยก่อนนานแล้วแต่ลุงจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไร Hunting Horseman ป่ะใช่ไหมไอ้นั่นน่ะมันคือต้นแบบในการออกแบบตัวละครตัวนี้เพราะว่าเห็นไหมมันเป็นตัวละครที่ไม่มีหน้าแต่ว่าจะให้ไม่มีหัวเลยมันก็ใช่เรื่องก็เลยแบบทำเป็นไร้หน้าไปแต่ว่านั่นแหละมันคือHorseman นั่นแหละจะว่าดูลาฮานไหมก็อาจจะใช่แต่ว่า DE เมแกนบอกมาเลยว่ามันคือนั่นแหละมาจากไอ้ Hunting Horseman นะ อ๋อมันคือดูลาฮานเหรอมันคือคนเดียวใช่ไหมSleeping Hollow ใช่ Horseman นั่นแหละคนนั้นแหละ โอเค ซึ่งไอตัวละครตัวนั้นในเรื่องอ่ะมันใช้อะไรขวานเป็นอาวุธในการจามหัวใช่ไหมเพราะว่าเรื่องก็คือมันต้องหาหัวไปใส่แทนเพราะหัวมันหายไปคำสาปคือต้องแบบแก้ด้วยสักอย่างหนึ่งแต่ว่า มันต้องหาหัวของไอ้ผีนะให้เจอแต่ว่าถ้าเกิดหาไม่เจอมันก็จะเฮี้ยนมาไล่ฆ่าคนเอาหัวไปนะประมาณนี้แต่ว่าอาวุธที่ออกมานะครับอาวุธประจำตัวของเธอนะฮะมัน มันไม่ใช่อ่ะดิ <laughs> มันเป็นอันเนี้ย มันคือ อาวุธประเภท Blade and Whip อ่ะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะดาบแส้นะที่ด้านหนึ่งเป็นดาบด้านหนึ่งเป็นปลายแส้ โอ้จริงๆแม่งไม่เห็นนานแล้วนะอาวุธประเภทเนี้ยเพราะว่าตั้งแต่เล่นมามันน่าจะมีแค่ Myos ใช่ไหมแล้วก็ ลาเซล่าแล้วก็เซติลาเซล่าน่าจะมีแค่3ชิ้นในเกมหรือว่าอีกชิ้นหนึ่ง มีเปล่าวะลุงก็จำไม่ได้แต่ว่าเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลย ก็มาชิ้นใหม่ก็ คาดหวังนะว่าแบบ stat จะดีแล้วก็เอฟเฟกต์น่าจะอลังการให้พอได้ใช้เพราะว่าอาวุธประเภทนี้แม่งเท่นะเว้ยเอาจริงๆคือแบบเท่มากแล้วลุงชอบแบบ combo มันมี combo ตีไปแล้วแบบเหวี่ยงไปไกลๆอ่ะเหวี่ยงดาบไปไกลๆตีได้กว้างมากเลย โอเค นี่นะอันนี้ก็คือเป็นแบบภาพร่างคร่าวๆตอนที่ Dagath ถือดาบและแส้ ดาบแส้แล้วกันดาบแส้อยู่นะฮะ อ่ะแล้วนี่ก็จะเป็นภาพแบบน่าจะปั้นโมเดลมาแล้วนะฮะนี่คือดาบแส้ที่ ทำออกมาหน้าตาแบบชัดเจนละอันนี้คือเวอร์ชั่นที่ยังติดกันอยู่ยังไม่ยืดแส้ออกมาแต่อันนี้คือยืดแส้มาแล้วอันนี้คือแส้นะเป็นเส้นแบบเส้นเชือกนะไม่ใช่แบบเป็นด้ามนะเว้ยใครแบบเฮ้ยลุงไม่ใช่นี่มันคือไอ อันเนี้ยไออะไรนะไอ polearm ของอินเฟสอ่ะมันชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้เลเชียนไม่ใช่นะอันนี้มันคือดาบแส้อันใหม่นะฮะ มันจะเรียกว่าดาบแส้ก็ไม่เชิงนะ มันดูเหมือนแบบดาบปลายสองข้างข้างนึงเป็นตะขอ hook ข้างนึงเป็นแบบเหมือนกรรไกรแล้วก็ตรงกลางก็เป็นเชือกเชื่อมกันนะแต่ก็โอเคก็คือ Blade and Whip นั่นแหละแต่ว่าลุงว่าเท่นะคือคอนเซปต์หน้าตาอะไรอย่างเงี้ยแม่งผ่านละเพราะว่าปกติที่มันผ่านมามันจะมีแค่แบบด้านนึงเป็นดาบยาวๆอีกด้านนึงเป็นแบบตะขอใช่ไหมแต่อันนี้แม่งเป็นแบบคล้ายๆกรรไกรอ่ะมันน่าจะมีแบบ หนีบๆอะไรหรือเปล่าไม่แน่นะอาจจะมี mechanic แบบเอาไปหนีบศัตรูได้ดึงศัตรูกระชากมาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันในเมื่อมันหุบเขาเรียกว่ามันอ้าหุบได้เหมือนก้ามปูอ่ะมันก็น่าจะทำอย่างนั้นได้ป่ะ น่าสนใจน่าสนใจเดี๋ยวรอดู โอเคประมาณนี้สำหรับในส่วนของตัวละคร Warframe ใหม่นะฮะ Dagath นะแล้วก็อาวุธประจำตัวของหล่อนนะต้องเรียกว่าหล่อนเพราะเขาเป็นผู้หญิงนะโอเค เรื่องต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่หักปากกาเซียนกูอีกแล้วนะฮะ Next Warframe Prime นะครับตัวละคร Warframe ตัวถัดไปที่จะมาหลังจากตัวละคร Wisp Prime นะฮะหลายๆสำนักนะรวมไปถึงลุงแมวต่างก็ฟันธงว่ายังไงยังไงนะฮะก็หนีไม่พ้น Gauss Prime แน่นอนนะฮะโอกาสมาก็คือ 99.99% นะฮะยกเว้น DE มันกวนตีนนะฮะเหมือนตอนสมัย อะไรอะโครากับการูด้าอย่างเงี้ยที่เอาการูด้ามาก่อนก็จะสลับเอาอีกตัวหนึ่งมาแทนนะซึ่ง โอเค DE ไม่เคยทำให้สมหวัง <laughs> เพราะว่าตัวละครตัวถัดไปที่มาเป็น Prime นั่นก็คือ <laughs> ไอ้อ้วน Prime โอ้ยไม่ใช่เฮียบูลลี่เขา Grendel Prime นั่นเองนะครับ โอ้โหแบบ บอกเลยว่าใครที่เป็นแบบว่า main Gauss แล้วแบบกำลังแบบเกามือรอไอ้เฮียทันตุลาคมนี้กูได้บิวแล้วเกา Prime เพ่ง ฝันสลายนะฮะเพราะว่า พี่ตุ้ย Prime เขามาก่อนนะบอกกูขอรัดคิวแล้วกันนะ ก็ตามนี้นะหน้าตาก็น่าจะแบบนี้แหละนะปั้นออกมาก็คงจะหนีไม่พ้นจากนี้มากเท่าไหร่นะ ความรู้สึกของลุงหลังจากเห็นครั้งแรกรู้สึกว่าเวอร์ชัน Prime มันดูแบบ ดู lean ขึ้นไหมคือยังคงแบบเป็นชายร่างใหญ่อยู่แต่ว่าไม่ถึงกับ fatty แล้วอ่ะมันดูแบบ lean อ่ะมันอารมณ์เหมือนแบบพี่เบิ้มอ่ะเหมือนกับไลโน่อ่ะแต่ว่าแค่แบบเหมือนคนลงพุงนิดหน่อยอ่ะคือแบบบึกอ่ะแต่ว่าลงพุงนะประมาณนี้เพราะว่าเห็นไหมตรงส่วนพุงคือเหมือนเขาแบบ มันชิดเข้าไปมากขึ้นไม่ได้แอนออกมาเหมือนแบบ เหมือนไอ้คนนึงที่มันชอบนั่งหลับในสภาไอ้คนนั้นเนี่ยไม่เหมือนละถ้าเป็นเวอร์ชั่นธรรมดานี่เหมือนอยู่นะ แล้วก็จะมีความแบบมีเขี้ยวออกมาเป็นงาสองข้างด้วยนะไม่รู้ว่าเขาเอาช้าง เป็นไปได้นะ ว่าเนี่ยอันนี้มีงวงมีงาหรือว่าเขาเอาช้างมาเป็นต้นแบบในการออกแบบวะ อาจจะใช่หรือเปล่าแต่อันนี้มันดูเหมือนหน้ายักษ์อะ ไม่เชื่อเอ้ยดูแว็บแรกแล้วรู้สึกเหมือนไอ้นี่แหละ ใครเคยดูวันพีซบ้างตอนที่มันไป สู้กับไอ้โจรสลัดเจ็ดเทพโจรสลัดที่ชื่อว่าอะไรนะที่มันใช้เงาอะแล้วมันจะปลุกลูฟี่ขึ้นมาในร่างที่มันร่างใหญ่ๆอะที่มันเอาเงาลูฟี่ไปใช้กับไอ้ยักษ์นั่นน่ะเนี่ยหน้าเหมือนไอ้ยักษ์นั่นเลยอะคล้ายๆเลย ดูแว็บแรกแล้วรู้สึกอย่างนั้นเลยแต่ไม่น่าใช่หรอกลุงก็พูดไปเรื่อยนะโอเค สำหรับในส่วนของดีไซน์ตัวละครนะครับลุงว่าโอเคนะลุงว่าแบบออกแบบมาได้สวยเลยก็สมกับเป็นตัว Prime นะก็ตามคอนเซปต์เนี่ยเคลือบทองเป็นริมๆนะเป็นแบบเขาเรียกว่าไงนะเป็นตัดเส้นด้วยสีทองแล้วก็ base on สีขาวตัดสลับกับสีน้ำตาล มันก็เลยดูกลืนๆไปแบบทางแบบ earth tone นิดนึงเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนแต่งสีออกมาแล้วมันจะสวยไหมแต่ถ้าเกิดแบบลองสีให้ดูเข้มขนาดนี้ลุงว่าถ้าเกิดเป็นสีสไตล์ลุงแมวก็น่าจะได้อยู่แต่ เสียวๆตรงเนี้ยตรงที่เป็นฟันน่ะถ้าไปลงสีแดงแล้วแบบ metallic อะแม่งจะได้เปล่าวะ <laughs> แต่ไม่รู้อ่ะลุงว่า skin Prime มันเท่กว่าธรรมดาไงก็ใช้แน่นอน เดี๋ยวรอดูกันนะก็โอเคในส่วนของค่า stat ต่างๆยังไม่มีการเปิดเผยนะ skill ก็น่าจะเหมือนเดิมแหละแต่ว่า stat นี่ อาจจะ buff ขึ้นบางอย่างแต่ว่าไม่รู้อะไรบ้างแต่ว่าถ้าเกิดว่า ให้ลุงแบบ อยากให้แบบคาดหวังให้มันเพิ่มนะที่อยากได้ก็น่าจะมี3อย่างนะถ้าไม่เพิ่มเลือดนะก็เพิ่มเกราะหรือไม่ก็เพิ่ม energy 3ค่านี้เพิ่มอะไรก็ได้นะแต่ว่าถ้าจะให้ดีก็เพิ่มหมดทุกค่าเลยก็ดี <laughs> แต่จริง energy ลุงว่าด้วยความที่ตัวละครนี้มันมี knowledge อยู่แล้วเนาะมันช่วยเรื่อง energy แล้วมันก็อะไรอาจจะแบบไม่จำเป็นมากขนาดนั้นเพราะว่าเก็บ energy มาก็มันก็ได้ทีละลูกละ75 700แล้วแต่ค่า strength ของเรามันก็ ชดเชยได้อยู่แต่ว่าถ้าเลือดเยอะด้วยความที่ตัวละครตัวนี้มันเลือดมันเยอะอยู่แล้วแล้วก็มี passive ที่แบบบวก armor สูงมากมันเลยแบบทำให้ EHP มันสูงขึ้นตามไปด้วยไงถ้าเกิดว่าเราแบบ มีพื้นฐานเลือดเยอะนะแต่ว่า buff แน่นอนแต่ว่าจะ buff อันไหนเนี่ยไม่ใช่ไป buff shield นะมึงว่า buff shield นี่คือด่าลุงด่าจริงแบบเฮียตัวละครแม่งเลือดเยอะขนาดนี้มึงไป buff shield ทำถ้วยอะไรวะอ่ะโอเคประมาณนี้สำหรับส่วนของ Grendel Prime นะฮะ อันนี้เป็นของตกแต่งนะฮะที่จะมา Prime Accessory นะฮะซึ่งลุง เห็นครั้งแรกแล้วลุงแบบ สูดหายใจลึกๆนะเงี้ย แล้วก็พูดออกมาเบาๆว่า สัตว์ คือมึงเล่นง่ายมากเพื่อนมึงเอาซุมบ้าธรรมดาที่เป็นผ้าคลุมของ Grendel ธรรมดามาต่อยอดโดยการเพิ่มหนามที่เป็นสีทองขึ้นมาแล้วก็บอกแล้วก็ใส่ชื่อไปข้างหลังว่า Prime อย่างเงี้ยเหรอคือแบบเฮี้ยมาก อย่างไอของ Grendel อ่ะลุงว่ามันยังมีความแตกต่างนะมันยังมีความแบบเอ้ยอันเก่าเป็นแบบว่าเหมือนแบบไอพ่นแบบ ธรรมดาใช่ไหมแต่ว่าพอเป็น Prime ก็คือเหมือนเป็นงวงช้างเป็นแบบมีลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันดูแตกต่างกันแต่อันนี้คือแบบ เหมือนเดิมเลยเพิ่มเติมคือมีหนามทองขึ้นมาเหมือนเป็นทุเรียนที่แบบทุเรียน Prime อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ โอ้ไม่นะ แล้วสภาพคือแบบนี่คือผ้าคลุม Prime อะทุกคนมันแบบ ถ้าแต่งสีเขียวหมดอะลุงคิดว่าแม่งคือเหมือนเป็นพุ่มไม้หรือไม่ก็เป็นกอของไอ้ต้นว่านหางจระเข้อะแม่งเหมือนเลยเหี้ย <laughs> เป็น Prime accessory ที่แบบ ไม่อยากซื้อเลยอะแต่ก็ต้องซื้อเพราะว่าจะเอาคูณไงแล้วก็ต้องการเก็บไว้เป็นของ Exclusive ไม่เป็นไรเพราะว่าปกติแล้วอะ ของ Prime Accessory มันจะมา2ชิ้นนะ ผ้าคลุมมาแล้วเปิดมาแล้วว่าผ้าคลุมอีกชิ้นหนึ่งคืออะไรนะฮะรู้สึกว่ายังไม่เปิดเผยนะก็ต้องไปรอลุ้นกันนะแต่ส่วนตัวลุงขออะไรก็ได้ที่แม่งคือได้ใช้อ่ะคือขอผ้าคลุมไปแล้วใช่ไหมขอไม่ใช่ที่ติดปลายดาบ ชุดเกราะ พอได้อยู่ชุดเกราะแต่ขอเท่ๆแล้วกันหรือไม่งั้นก็ ephemera ephemera แต่มันจะมีอะไรที่มันจะมาเป็น ephemera ได้วะคือถ้า ephemera มาขออย่างเดียวคืออย่าทำเหมือนตอนบาลุกถ้าทำเหมือนตอนบาลุกอ่ะงอนเลยหรือไม่ก็เป็นชุดโอเปอเรเตอร์ไปเลยแบบเป็นทรงอ้วนๆไปก็ได้ ก็ถือว่าฉีกดีอย่างน้อยมันไม่สวยก็ทำเป็นมีมได้แบบทำเป็นแบบแต่งเป็นเด็กอ้วนอะไรเงี้ยก็โอเคแต่ว่าขอให้มันเป็นใช้ได้แต่ว่าเพราะว่าชิ้นเนี้ยคือมันใช้ไม่ได้ลุงพูดเลยมันใช้ไม่ได้ยกเว้นคนที่แบบเอาไปแต่งเป็นแบบเอ้ยพุ่มไม้ติดหลังหรือแต่งแบบดัดแปลงให้มันสวยอะแต่ลุงรู้สึกว่ายังไงสำหรับลุงอะผ้าคลุมอันเนี้ยมันคือไม่ควรจะใช้ชื่อว่า Prime ด้วยซ้ำมันคือผ้าคลุมแบบเหมือนสิ้นคิดนั่นแหละประมาณนั้นนะฮะ โอเคนะ และแน่นอนนะครับเมื่อตัวละคร Prime มา ก็จะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าอาวุธ Prime เข้ามาด้วยอีก2ชิ้นนะฮะ สำหรับชิ้นแรกเนี่ย คิดว่าทุกคนน่าจะเดากันถูกว่ามันคืออะไรเพราะว่ามันเป็น Signature Weapon นะที่มาพร้อมกันกับตัวละคร Grendel ธรรมดาเลยนั่นก็คือ ทาดา Masseter Prime หรือว่าPotato Twist นะฮะหรือจะเรียกว่าอะไรเดียภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรอะมันฝรั่งพายุหมุนใช่ไหม <laughs> มันคืออาวุธประเภทHeavy Blade นะครับหรือว่าดาบใหญ่นะฮะ หน้าตาของมันรู้สึกว่าจะมีความคล้ายคลึงกับเวอร์ชั่นธรรมดาเลยเพียงแต่ว่าเพิ่มความหรูหราด้วยสีทองนะครับแล้วก็มี ปลายดาบที่เพิ่มขึ้นมาแบบดูอลังการขึ้นเนี่ยตรงเนี้ย ส่วนที่เหลือก็เหมือนเดิมเลยนะฮะเพิ่มแค่ความหรูหราเฉยๆนะ คิดว่า stat น่าจะดีขึ้นกว่าเวอร์ชันปกติแต่ เอาจริงๆนะเวอร์ชันปกติมันก็ไม่ได้ดีเดอะไรเพราะว่า อาวุธประเภท Heavy Blade เนี่ยมันมีอีกหลายชิ้นมากๆนะครับที่ stat ดีแล้วก็ slash เยอะๆหรือว่ามีเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มขึ้นมายกตัวอย่างเช่น Galatine Prime Gram Prime เป็นต้นนะครับ ดังนั้นแล้วทำไมจึงต้องใช้อาวุธชิ้นนี้นะฮะเพราะจำได้ว่าเวอร์ชันธรรมดาแม่งก็ไม่ได้มีอะไรที่มันพิเศษเลยใช้กับ Grendel ก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะไม่ได้เพิ่มอะไรขึ้นมาเยอะมากมายแต่จำไม่ได้ว่าคืออะไรแต่ว่ารู้แค่ว่ามันไม่ได้โหดอ่ะ เพราะว่าอาวุธชิ้นนี้เหมือน Impact จะเยอะเหมือนอารมณ์มันไม่ใช่ดาบอ่ะมันชื่อว่า Heavy Blade ก็จริงแต่มันคือกระบองเว้ยกระบองไว้ทุบศัตรูประมาณนั้นน่ะ ก็ต้องมาหวังกันว่าตอนเวอร์ชัน Prime เข้าเนี่ยมันจะมี mechanic อะไรเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าหรืออาจจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ stat พิเศษที่มันแบบว่าโดดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบดีขึ้นแต่ถ้ามันไม่ต่างอะไรจากของเดิมนะฮะสุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นได้แค่สิ่งที่เรียกว่า MR Flooding เท่านั้นนะครับ ก็คือเวลตันเมื่อไหร่ก็โยนคลังไปนะฮะแต่ไม่เป็นไรก็รอดูแล้วกันว่าลุงแมวถ้าได้มาแล้วในตอนนั้นจะรีวิวยังไงแต่ว่าตอนนี้คิดไว้ละคิดในหัวไว้ละถ้า stat มึงแค่ดีขึ้นนิดหน่อยนะมันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 3.5 ดาวถึง 3 ดาวโดยประมาณนะเพราะว่าอาวุธที่ตีไม่ได้แรง slash ไม่ได้เยอะ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะถ้ามันไม่ได้มี mechanic พิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับผม โอเคชิ้นที่ 1 ผ่านไปอีกชิ้นหนึ่งนะครับตอนแรกก็คิดแหละว่าเป็นอาวุธนะนั่นก็คงจะเป็นปืนนั่นแหละแต่ว่าจะเป็นปืนหลักหรือปืนรองดีนะตอนแรกคิดว่าเฮ้ยด้วยความที่ Grendel มันไม่มี signature weapon ที่เป็นปืนเนาะแล้วก็ตัวมันใหญ่มันดูอ้วนๆเงี้ย มันก็ควรที่จะใช้เป็น ปืนหลักป่ะน่าจะเป็นปืนหลักแบบปืนอะไรก็ได้ที่มันดูใหญ่ๆให้มันสมกับตัวแต่ไม่ใช่เพราะว่าสิ่งที่มานั้นก็คือ Zylok Prime นะฮะอาวุธปืนรองที่ มีเวอร์ชัน in canon แล้วนะฮะประเด็นก็คืออย่างนี้ฮะ มันผิดคาดมากคือ 1 ไม่ใช่ปืนหลักไม่เท่าไหร่ประเด็นที่ 2 คือทำไมต้องเป็น Zylok ตอนแรกลุงคิดว่าอย่างนี้ว่า อาวุธที่มันทำ in canon ไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันที่มี Prime อยู่แล้วหรือไม่มี Prime ก็ตามเนี่ย ยิ่งถ้าเป็นเวอร์ชันไม่มี Prime เนี่ยลุงว่าโอกาสยากมากที่มันจะมาทำเวอร์ชัน Prime ออกมาเพราะว่าอะไร การที่มันทำอาวุธธรรมดามาเป็น Prime หมายความว่า stat มันจะต้องดีขึ้นแล้วก็ต้องมี mechanic บางอย่างเพิ่มขึ้นมานะในบางอาวุธอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่า Zylok เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันถูก buff มาแล้วด้วยสิ่งที่เรียกว่า Incarnon Genesis ดังนั้นเนี่ยลุงก็เลยคิดว่ายังไง Zylok เนี่ยมันก็โอกาสที่จะมาเป็น Prime ยากเพราะว่ามันมี Incarnon แล้วอะทำไมมันต้องมี Prime มา เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันมี Prime มาจริงอะคนก็ต้องเอา Zylok เนี่ยมาทำเป็นเวอร์ชัน Incarnon ด้วย แต่แล้วมันก็มีจริงๆ ฉะนั้นเนี่ย มันอย่างนี้ฮะ ลุงรู้สึกว่า มันจะมีอยู่ 2 กรณีคือ Zylok Prime กับ Zylok ธรรมดาเนี่ย stat อาจจะต่างกันเยอะมากคือ Zylok Prime อาจจะแบบ stat โคตรดีเลย แต่ไป nerf ในส่วนของ stat ที่มันจะเสริมขึ้นมาใน เวอร์ชัน Incarnon แทนนะ หรืออาจจะทำ stat ดีกว่าเวอร์ชันธรรมดานิดหน่อย แล้วก็ เพิ่ม ในส่วนของ perk 4นะของ Incarnon พอๆกันประมาณนี้นะ ยังไม่กล้าตัดสินใจว่ายังไงนะ เพราะว่า จากประสบการณ์ที่เคยใช้เวอร์ชันธรรมดาแล้วไปทำ Incarnon มาแล้วเนี่ย พูดได้เต็มปากเลยว่า Incarnon form ของมันคือเหี้ยมากนะ เพราะว่ายิงเป็นระเบิดนะ แล้วก็ต้องชาร์จก่อนยิง แล้วก็ระเบิดโคตรเบา แล้วเป็นปืนรองที่ไม่สามารถใส่ mod Hunter Munition ได้ คือแบบจบแล้วนะทำอะไรไม่ได้แล้ว Incarnon คือไม่ได้ เอามายิงธรรมดาก็โอเคได้อยู่เพราะว่าปืนมัน slash นำก็เลยแบบดัน slash เยอะๆแล้วก็ดัน status เยอะๆไปยิงก็โอเคก็ยิงติด slash ดอกละเป็นแสนก็ได้อยู่แต่ว่ามันคือยิงได้ทีละตัวไงแล้วประเด็นคือมันยิงเป็นแบบ auto duplex อ่ะก็คือยิงไปปั้งๆออก2นัดแล้วก็กระสุนมีอยู่แค่8นัดต่อ1 mag อ่ะยิงแป๊บๆก็ต้องเปลี่ยนกระสุนแล้วมัน เข้าใจไหมว่าแทนที่จะทำอย่างนั้นคือไปเอาปืน meta ที่มันยิงเป็นกลุ่มแล้วระเบิดแรงๆไปเลยไม่ดีกว่าเหรอลุงก็เลยแบบนั่นแหละ ก็เลยคิดอยู่ว่าเฮ้ยถ้า Zylok Prime มาเนี่ยถ้ามันไม่ได้มี mechanic อะไรเติมขึ้นมาให้เป็นพิเศษนะมันแค่ stat ดีขึ้นเฉยๆเนี่ย มันคือ Zylok ธรรมดา but ดีขึ้นนิดๆประมาณสัก 10-20% ไม่เกินนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเกิดในหัวมันเป็นไปอย่างที่คิดนะในหัวลุงให้คะแนนไว้ละ ไม่เกิน4ดาวเต็มที่คือ4ดาวคืออาจจะยิงแรงแต่ว่า Incarnon คือใช้ไม่ได้ก็คือจบละก็คือได้แค่ยิงธรรมดาก็เอาไปแค่4ดาวพอนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือยังไม่กล้าสรุปเลยทั้งนั้นนะว่าจะดีหรือไม่ดียังไงเพราะว่าสุดท้ายแล้วตอนที่มันมาถึงจริงเนี่ยเราถึงจะได้เอาไปใช้จริงแล้วก็ไปลองว่ามันดีหรือเปล่าแต่อันนี้คือการคาดเดาจากลุงแมวนะครับ โอเคสำหรับในส่วนของ Grendel Prime ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ โอเค